สวัสดีครับ ตอนนี้ก็โรงพยาบาลจุฬานะครับ ก็คือเปิดลงทะเบียนนะครับฉีดวัคซีนป้องกัน โควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือเป็นวัคซีน Pfizer สำหรับเด็กนะครับผม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม แล้วก็เปิดลงทะเบียนวันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือหรือ วันนี้นี่เองครับผม ก็คือเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เปิดลงทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการลงทะเบียนกันนะครับผม ก็คือ ก็คือโดยจะปิดรับการลงทะเบียนเมื่อมีผู้เข้ามาจองสิทธิ์ครบตามจำนวนวัคซีนที่ได้รับจัดสรรมานะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ ข้อกำหนดและเงื่อนไขเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งครับผมก็คือ อายุ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับผม ตรงนี้ก็เกิดระหว่าง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ถึง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม แล้วก็ เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ใน เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับผม ก็คือเป็นผู้ป่วยนะครับคนถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยนี่ไม่สามารถลงได้นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ข้อที่สามครับ ยังไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ข้อกำหนด สาม ข้อนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นโรคอ้วนนะครับผม ตรงนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับ รวมทั้งโรคหอบหืดที่มีอาการปานกลางหรือรุนแรงนะครับผม แล้วก็ข้อที่สามครับ โรคหัวใจและก็หลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ตรงนี้ข้อเป็นข้อที่สามและข้อที่สี่คือโรคไตวายเรื้อรังนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับโรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ ข้อที่หกโรคเบาหวานครับ ข้อที่เจ็ดก็คือ กลุ่มโรคพันธุกรรมนะครับ รวมทั้งกลุ่มอาการดาวนะครับ แล้วก็เด็กที่มีสภาวะนะครับ ภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรงครับ เด็กที่มีพัฒนาการช้านะครับ รวมอยู่ในข้อกลุ่มข้อที่เจ็ดเป็น เจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะครับของของเด็กอายุ ห้า ปีถึง สิบสอง ปีนะครับผม แล้วก็ งดให้บริการสำหรับผู้ที่ walk in นะครับผม ตรงนี้ก็สแกนการลงทะเบียนก็สแกนตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้ครับ เพื่อลงทะเบียนนะครับ ในเลือกวันเวลาแล้วก็การรับเข้า การฉีดวัคซีนนะครับผม หรือเป็นที่หน้าเว็บก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทะเบียนนะครับผม ยังไงก็คือคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวกันครับ ยังไงพี่ๆสนใจมีบุตรหลานหรือหลานก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับ ที่สถาบันจุฬาตามเว็บไซต์แล้วก็ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมพี่ๆ แล้วก็ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอ คลิปที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำคลิปออกมาใหม่กันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ